พิษณุโลกเปิดกิจกรรมพัฒนาอ้อยคุณภาพให้เท่าทันสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงลด พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่หอประชุมสมาคมชาวไร่อ้อยพิษณุโลกพิจิตรที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านได้มอบหมายให้นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก็มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอ พร้อมกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสมาคมชาวไร่อ้อยพิษณุโลกพิจิตรร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกและบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกจัดขึ้นค่ะเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการผลิตอ้อยคุณภาพดีลดการเผาอ้อยในพื้นที่ ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ และสนับสนุนนโยบายของจังหวัดในการขับเคลื่อนเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายในงานก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตทางการเกษตร พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลกระทบที่เกิดจากการเผาในพื้นที่เกษตร และการสาธิตเครื่องจักรกลในกระบวนการผลิตอ้อยโรงงานค่ะ